ตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวนะครับ และก็ได้มีตึกถล่มลงมานะครับ จุดศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมาฮะ แต่แรงสั่นสะเทือนไปถึงสปป.ลาว และไปถึงประเทศไทยนะครับ และตอนนี้ส่งผลกระทบแล้วครับ นั่นคือที่ประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะว่าที่นั่นมีตึกรามบ้านช่องค่อนข้างสูงนะครับ และก็ได้มีตึกถล่มลงมานะครับ นั่นคือตึกกำลังก่อสร้างนะฮะ และตึกอื่นเนี่ยได้รับการสั่นสะเทือนนั่นคือการเขย่าเลยนะครับ สระว่ายน้ำที่อยู่ด้านบนเนี่ยน้ำกระเพื่อมออกมาจากตึกเลยเห็นได้ชัดเจน หรือว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยเกิดการสั่นไหวนะฮะโยก มันเหมือนโลกทั้งโลกนั่นคือการเขย่านะครับ ว่าจุดศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมานะฮะ แต่แรงสั่นสะเทือนตรงนั้นอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด ริกเตอร์เลยนะครับ แล้วก็แรงสั่นสะเทือนนั้นได้กระจายไปอยู่ทั่วไปหมดนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่บนพื้นที่สูงๆนะครับ จะมีการเขย่าตัวซึ่งมีความรู้สึกว่า จะได้รับผลกระทบมากกว่านะครับ แล้วก็ตึกที่ถล่มลงมาเนี่ยเป็นตึกที่อยู่ตรงจตุจักรนะครับ นั่นคือตึกถล่มต่อหน้าต่อตาใจกลางกรุงเทพเลยครับ สั่นสะเทือนด้วยแรงสั่นสะเทือนรุนแรงแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ส่งผลให้ตึกสูงละฟ้าบริเวณจตุจักร โดยเฉพาะอาคารฝั่งตรงข้าม เจ เจ Mall ครับ พังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตาผู้คนเลยนะครับ ฝุ่นควันตลบอบอวน ผู้คนแตกตื่นวิ่งหนีเอาชีวิตรอดนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็กำลังเร่งช่วยผู้ประสบภัยอยู่นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะ อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ณ ตอนนี้ก็ต้องค่อยเฝ้าระวังนะครับ เพราะว่าแผ่นดินไหวเนี่ยจะมี after shock ต่อนะครับ หลังจากนี้ก็จะมี after shock ต่อ
และตอนนี้ที่ลาวเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้นะฮะเกิดแผ่นดินไหวที่นครหลวงเวียงจันทน์นะฮะสามารถรู้สึกได้นะครับ ณ ตอนนี้นะฮะก็คือเกิดแผ่นดินไหวนะครับประมาณร่วม สามสิบ วินาทีนะผมรู้สึกได้เลยตอนนี้ผมอยู่ที่บนชั้น สาม ที่นครหลวงเวียงจันทน์ฮะแต่ว่าตึกอื่นๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณชั้น ห้า หรือชั้น เจ็ด เนี่ยรู้สึกได้เลยนะแล้วคนก็ตกใจครับแล้วก็ลงมาบนถนนนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งความสั่นสะเทือนรู้สึกได้ตอนแรกผมก็นึกไปเองนะฮะว่าจะเป็นลมหรือเปล่านะ เหมือนโลกหมุนนะประมาณว่าเขย่าเบาๆนะผมไปสังเกตแก้วน้ำน้ำก็กระเพื่อมนะ ความรู้สึกได้เลยนะครับแล้วก็รายงานจากเพจรายงานข่าวหลายๆเพจนะครับก็ได้ออกมาบอกนะฮะว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดขึ้นประมาณบ่ายโมงสามสิบครับกินเวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีเลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมารายงานข่าวนะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ที่ประเทศเมียนมาครับซึ่งใกล้ๆกับจังหวัดเชียงรายนะฮะสั่นแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมาถึงนครหลวงเวียงจันทน์เลยนั่นคือหลังจากนี้เดี๋ยวจะมารายงานข่าวกันอีกทีนะครับว่าณพื้นที่ไหนเนี่ยเกิดความเสียหายบ้างนะครับณเบื้องต้นนะตอนแรกเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะถ้าเกิดใครที่อยู่บนตึกสูงนะขอให้ลงมาข้างล่างนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าณพื้นที่ไหนเนี่ยได้เกิดความเสียหายบ้างนะครับก็ส่งเสียงมานะฮะคอมเมนต์กันลงมานะครับเพื่อช่วยบอกกับให้ทุกๆคนนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วหลังจากนี้ก็จะรายงานผลไปเรื่อยๆนะครับว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ใกล้ตัวของเราครั้งนี้เนี่ยมีพื้นที่ไหนประสบอุบัติเหตุบ้างประสบภัยบ้างขอความช่วยเหลือจากตรงไหนบ้างเขียนเข้ามาในคอมเมนต์กันเลยนะครับแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวจะมารายงานข่าวครับว่าเป็นยังไงต่อไปครับ